ครับสวัสดีวันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 ก็มาพบมาเจอกันเหมือนเดิมคิดถึงกันมั่งไหมล่ะเนี่ยนะวันนี้เราก็มาก็เร็วรถเร็วขบวนที่ 139 กรุงเทพอุบลราชธานีนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับผมนะเขาเรียกว่าฟ้าสางวันนี้ฟ้าสางที่สถานีกันทารมนะฉันก็ตั้งชื่อว่าฟ้าสางที่กันทารม กันทารมนี่เขาก็มีไก่ยงไก่ย่างนะยามเช้าเลยเดี๋ยวแกสังเกตให้ดีเวลาก็รถจะเข้าสู่สถานีตอนนี้เครื่องกั้นก็กั้นเรียบร้อยแล้วนะเราก็เคลื่อนขบวนเข้าสู่สถานีกันทารมนะเพื่อจอดรับส่งผู้โดยสารและสัมภาระ เนี่ยวันนี้ฟ้าก็สวยๆนะฟ้าสวยนะมันสีออกม่วงๆนะมีม่วงแก่ม่วงอ่อนสลับกันไปนะมันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นรถเร็วนะครับผมขบวน139กรุงเทพอุบลราชธานีสายอีสานนะกรุงเทพอุบลนะสายอีสานนะกำลังเคลื่อนเข้าสู่สถานีกันทารมนะ กันทารมนี่ของเด็ดของดีก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมก็เป็นไก่ย่างนะครับผมไก่ย่างแต่ตอนนี้มันก็ประมาณตี 5นะครับผมตี 5:30นะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาขายหรือเปล่านะครับผมแต่โดยปกติแล้วมันก็มีนะครับผมเราก็มาขายแต่เช้าเลยแต่จำนวนคนขายอาจจะลดหลั่นลงไปตอนนี้ก็เข้าสู่สถานีกันทารมแล้วนี่คือสถานีกันทารมในยามเช้านะครับผมในสายอีสานนะครับผมนะ ใครที่จะลงที่นี่ก็เก็บสิ่งของสัมภาระนะครับผู้โดยสารที่จะลงที่กันทารมก็เก็บสิ่งของสัมภาระให้เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวก็รอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะครับผม รอให้รถหยุดนิ่งก่อนก็ค่อยลงจากขบวนรถนะครับผมนะเครื่องกั้นก็กั้นดีนะสัญญาณก็เข้าดีแล้วเข้าดีแล้วจอดด้วยนะครับ
ไก่ย่างกันทรารมย์
ก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับผม <coughs> นะแล้วก็เปิดบีบปิดครับการลงห้ามล้อนะลดความเร็วลงมานะครับผมค่อยๆเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องมีผู้โดยสารยืนรอนะครับผมนะก็ยืนรอแล้วก็เตรียมพร้อมเผื่อมีเหตุ ฉุกเฉินอุบัติเหตุอะไรเราก็สามารถที่จะลงห้ามล้อได้ทันท่วงทีนะครับผม เช้านี้ก็เช่นเดิมนะครับผมนะก็เป็นเช้าที่สดใสนะอากาศ เย็นมากนะครับผมลมแรงนะอากาศเย็นก็เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับผมนะทีแรกมันปลายฝนต้นหนาวนะตอนนี้มันก็เข้าหน้าหนาวแล้วก็ภาวนาขอให้ความหนาวเย็นเนี่ยมันอยู่นานๆหน่อยนะโดยปกติก็เต็มที่ก็อาทิตย์สองอาทิตย์ก็หายไปแล้วเสียดายนะครับผมอยากสัมผัสนะ อยากสัมผัสความหนาวเย็น
ไก่ย่างกันทารมกับข้าวเหนียว
นี่เราก็เข้าสู่สถานีกันทารมแล้วครับสังเกตนะครับว่ามีคนมาขายไก่ย่างไหมครับผม แต่ในส่วนของผมก็คงไม่สามารถซื้อได้เพราะเราอยู่หัวรถจักรเนาะเขาก็เตรียมที่จะขายผู้โดยสารนะเขาก็เตรียมที่จะขายผู้โดยสารนะเห็นไหมขวามือเห็นไหมมีอยู่หนึ่งเจ้าเนี่ยขวามือนะครับผมขวามือนะ มาแล้วมาเตรียมรอขายไก่เอาซ้ายก็มีซ้ายมือก็มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซ้ายมือเนี่ยนี่อีกสองคนเนี่ยแต่ขวามือก็ถือมาแล้วนะโอ้โหนะครับผมก็นะครับทำมาหากินกันนะครับผมทำมาหากินกันนะครับก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับผมไก่ย่างกันทารมเนาะเดี๋ยววันหลังฉันมีจังหวะหรือโอกาสแล้วฉันจะซื้อแล้วก็ลองกินโชว์ให้แกดูแกจะได้น้ำลายไหลนะครับผมแกจะได้น้ำลายไหลนะครับผมนะโอเคนะครับผมขบวนรถก็เข้าสู่สถานีกันทรารมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้โดยสารที่จะลงก็เก็บสิ่งของสัมภาระแล้วก็รอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะครับก็ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขในการเดินทางนะครับผมนะสิ่งใดที่ไม่ดีหรือว่ามันกระทบกระแทกอะไรก็อภัยให้กันนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าผมจะขับให้นิ่มให้นวลมากกว่าเดิมนะครับผมถ้ามันกระแทกกระทันนะครับผมนะนี่ก็คือสถานีกันทรารมนะครับผมก็สุดท้ายนี้ก็ยังบอกว่ายังรักเหมือนเดิมและขอรอแกมาโดยสารรถขบวนรถชั้นต่อไปนะครับ